บ้านมันเอะอะโวยวาย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกูมันไม่เกี่ยวกับมึงมาทางไหนดีทางไป
ครับ มันไม่ดีนะพี่ ทำผู้หญิงมางี้น่าเกลียดนะ
นี่เห็นมึงแสดงว่าต้องเห็นน้องกูด้วย
เอ้าก็ใช่อะสิ
พี่พยุคยี
อารัมขยี
ผมแกล้งพี่ไปงั้นแหละ
เงือเมาหัวลาน้ำ
สวัสดีครับทำอะไรเนี่ย
เอาไอ้น้องชายพี่ มึงก็รู้อยู่ว่าพี่เนี่ยเป็นผู้ชาย อยู่โสดๆมานานก็อยากมีเมียใช่
พี่อยากมีเมีย แล้วไอ้ปั้มนันทยามาอย่างนี้นี่นะ
อ้าวก็ผู้หญิงที่หมายปองคือนันทยานันทยาไม่ยอมก็ต้องขืนใจถูกไหม
แต่เราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นผู้ใหญ่ พี่ทำอย่างนี้มันไม่ดีเอาอย่างนี้
เอาอย่างไร
พี่อยากได้นันทยาใช่ไหม
โอ้มาก
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
นี่
พี่กลับไปนอนในห้องอาบน้ำปะกระแจะให้เรียบร้อยคืนนี้ไม่เกินตี 2นันทยาต้องตกต้องเป็นเมียพี่แน่
พูดจริงนะ
ผมพูดจริง
นอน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 แน่ใจนะ
แน่ใจ
แล้ว
มึงเป็นเฮียอะไรพวกเนี่ยฮะ
ดีใจเลย
ไม่ต้องดีใจพี่เอาหางแช่น้ำไปเลย
คนไม่ใช่เฮีย
นั่นแหละ
นี่
แน่นอน
นัตลอง
ครับ
มึงมั่นใจนะว่ามึงจะพานันทยาไปหากู
ผมมาแน่ใจพี่ไปไหนไหนพี่
อยู่นี่ โอ้โหมึงนี่เมาได้ทุกวัน กินอยู่นั่นแหละเหล้าเนี่ยมันดีตรงไหนวะ
ผมไม่กินเหล้า
มันดีดิ
ดียังไง
มันมีดีกีอะ คุยแล้วพี่
มุกอะไรวะ
คนเมาไม่รู้นะเขาไม่ถึง
นี่ถ้ามึงมั่นใจมึงพานันทยาไปหากูได้
ครับ
มึงอยากกินเหล้าอยากกินเบียร์มึงอยากได้อะไรบอกเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
สัญญา
เอาสัญญา
คืนนี้ตี 2นอนปะกระแจะรอเลยเดี๋ยวผมให้นันทยาเข้าไปถวายตัวถึงในห้อง
ถ้างั้นขอเวลาปั๊บ
ครับผม
นันจ๋า นันจ๋า
ไอ้นี่เขาหื่นกามอะไรขนาดนี้เนี่ย
น่ากลัวมากเลย
เดี๋ยวพี่รอนะ
ค่อยๆคุยกัน
พี่จะไปรอที่ห้องนะ
อะไร อย่าเข้าใกล้มาก
คนมันหิว
รู้แล้วแค่คุยพอแล้ว
รอเธออยู่นะแล้วเดี๋ยวจะไปรอที่ห้อง
นั่น
ยังไงไปหาพี่นะเดี๋ยวพี่หาอะไรดีๆให้ชม
นั่น นี่
ว่าแต่ว่าคุยกันแค่เราสองคนนะ
นั่น
แกะรางวัลคืนพี่ก่อนปะ
มึงนี่ยังไม่ลืมอีกนะ ชิบหายยังงกอีก
ขอบคุณนะ อย่าลืมไปหาพี่นะเฮ้ยอย่าลืมด้วยสัญญาเป็นสัญญาอยากได้นะถ้ามึงพานันทยาไม่ได้กูจะให้มึงหมดเลยไปแล้วนะนันจา
ไอ้อาร์ตนี่เขาเล่นเหมือน มึงนี่เหมือนชีวิตจริงมาก
สั่นหมดแล้วอย่าลืมนะเฮ้ย
สัญญาครับ
ห้ามผิดคำพูด
ไม่ผิดแน่นอน
ไปแล้วนะ แล้วจะไปหาพี่นะ อย่าลืมนะเฮ้ย ไปแล้วนะ
ไปเถอะ ขยันจริงๆไอ้นี่
คุณท่าน
นันจ๋า
เฮ้ย มึงก็พอเลยออกไปแล้วเฮ้ย
นันทยา
เฮ้ย
นันทยาอยู่ไหน
พี่รันยัง
นันทยา
นันอยู่นี่จ้ะ
แล้วมึงมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยทำไมพี่ขึ้นบ้านไปถึงมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยนันทยาเลี้ยงพิทบูด้วยเหรอวะ
ก็คุณท่านนะสิ
อะไรนะ
นันทยาเลี้ยงพิทบูเหรอ
ใช่ที่ไหนแล้ว
คุณท่านราชินีนะไล่ปั้มนันมา
ไม่ใช่อันนี้ ครับ
นั่นไงกูว่าแล้วเชียถ้าใครช่วยไว้เนี่ยฮะ
จ้ะ คุณท่านมาสลองช่วยไว้
สวัสดีค่ะคุณหนู
โอ้โหไอ้โบมึงนี่อันนี้ไม่ใช่โบธรรมดานะเนี่ย
คุณท่าน โบอะไรเจ้าคะ
อันนี้เขาเรียกว่าโบ
ใช่เจ้าค่ะ
เจอแล้วไหวเลย
ทำไมวะ
พระพิฆเนศพระสมานเนี่ย
ไอ้โอ้โหมึงเปรียบกูสูงมาก
ไหว
บาปกรรมมึงนี่หาเรื่องให้กูแล้วไงแต่จริงๆนะคะเดี๋ยวกูจะบอกมึงว่าใครจะช่วยมึงก็ไม่ช่วยไอ้สองตัวเนี้ยช่วย แล้วสภาพมันไม่น่าช่วยเหลือได้เลยเนาะ
ช่วย
แต่
อ๋อ
คุณท่านจิตใจดีนะ
พี่ประคองคุณท่านหน่อยจริงไหม
โอ้ยไม่ต้องห่วง
นันทยาเธอไม่ต้องห่วงฉัน
อยู่ทางนี้
จ้า
นันทยาก็อยู่นี่
เธออยู่ฝั่งโน้นไป
แล้วมัน
หน้าตาเธอคุ้นๆมากเลยนะ
เอาละเละแล้ว
ชิบหายจำไม่ได้ทีนี้
ถ้าหากว่า
กูจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ดีวะเนี่ย
โอ๊ย
นันทยาไง
กูจะเอายังไงกับนันทยากูอยากเอาน้องกูออกจากบ้านนี้
นั่นก็เป็นอะไรกันนะเฮ้ย
กูอึดอัดเหลือเกิน
อ๋อเหรอเฮ้ย
กูชอบเขาอะ
มองตารู้เลย
แต่กูเดินเข้าไปจะอยู่กูไปบอกเขาเดี๋ยวก็จะเกลียดกูเหมือนพี่กูอีก
มึงก็อย่างนี้ไม่ต้องอะไรมากมึงก็บอกเขาเลยบอกเขาด้วยเสียงเพลงบอกเขาด้วยอะไรก็ได้
เสียงเพลงเหรอ
บอกเขาเดี๋ยวเขาก็รักเราเองอะ
นั่นกูต้องร้องเพลงอะไรวะ
เพลงเก่าๆเพลงเก่าๆเพราะๆอะ
เพลงอะไรวะ
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่ จะไปทางไหนก็แล้วแต่น้องยังเอาแม่ไปด้วยเสมอ
แค่เนี้ย สบู่
สบาย
คุณท่าน
เอา
ถ้าไม่มีอะไรแล้วนันขอตัวก่อนนะคะ
เหนียวจริง แป๊ะหนึ่ง
จะด่าก็ไม่ได้คุณหนูเจ้าของบ้านด้วย
อยู่กับป้าแป๊ะเดียวนะ
ป้าอีกแล้ว
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่ จะไปทางไหนก็แล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่
แล้วสะกดแล้วแต่
แล้วแต่สะกด
สะกดแต่ตอสะเลโด
แต่
แต่
ใช่
แล้วแต่ฟังเนี่ยแล้วแต่จะไปทางไหนก็แล้วแต่ตอสะเลโดแต่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
กูเรียนมาอย่างนี้
โอเค
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่
แม่ห่วง
จะไปทางไหนก็แล้วแต่
จ๋า
มึงฟังกูดิ แล้วแต่แล้วแต่ว่าไปเนี่ย
ไงวะ
แล้วแต่เอื้อนแล้วแต่
แล้วแต่
ภาษาเขียนตอสะเลโด
แอดอแต่
แต่
ต่อสระแอดอ
แต่
มันเรียนวัดไหน
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่ จะไปทางไหนก็แล้วแต่
ก็ยังแล้วแต่แล้วแต่
เอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เขามีปัญหากับต่อเต่าหรือเปล่าคะ
อ๋อมึงสะกดดิในสมองเนี่ยสะกดเข้าใจไหม
สะกดยังไง
ตอสะแลดอแต่ แล้วแต่
มันเรียนโรงเรียนไหน
ใช่
แล้วแต่
แล้วแต่ตอสระแอดอ มึงลองร้องให้กูฟัง
น้องนางทำไมไม่ยอมห่างแม่จะไปทางไหนก็แล้วแต่ พอกันเลย
ไม่ต้อง
กูดูแล้วมึงมีปัญหาอักษรต่อเต่ากันนะ
กินแล้วอะ
คุณท่านอย่าเลยเจ้าค่ะ
ไหน
ไปก่อนนะ
นั้น
เอาเถอะ
โอ้
เอาเถอะบอก
ผู้หญิงเขาไม่ชอบ
มันรู้แล้ว
มันลามกจกกระเป็ดนั้น
โอ้เจ้าค่ะ
โอ้ย โอ้ยจังไร ไม่เดี๋ยวนันทยาแตกเจอหมด
ก็บอกไปเถอะ
ผมไม่ชอบ
โอ้เดี๋ยว
ไม่
นี่
ใจหายใจคว่ำหมดเลยกู
รอสามมึงงัดเลย
นั้น
เจ้าค่ะ
เราอยู่บ้านเดียวกันมาตั้งนานเนี่ย พี่ก็มีความในใจจะบอกนั้นตั้งเยอะตั้งแยะไปหมดเลย ถ้าพี่พูดวันนี้3 ชั่วโมง7 ชั่วโมงก็ไม่หมดเอางี้แล้วกันง่ายๆพี่ตัดเลยแล้วกันนะ
อย่าลืมอีก
แต่พี่ลืมไม่ใช่ มึงนี่ติดอำ นันทยาปะเนี่ย
ใช่จ้ะ
นันทยาไง
นันทยาเนาะ
เดี๋ยวบอกไม่ลืม
ฉันจะบอกเธอว่า พี่ มักสลอง รักนันทยาจ้ะ
ไง
แล้ว
กูว่า นี่ไง คือเหตุผลที่กูอยากเอามึงออกจากบ้านหลังนี้กูไม่ไหวแล้วจริงๆทำยังไงก็ได้มึงพูดเอาแก้ผ้าหน้ารอบหนีไปจากตรงนี้ก่อน พูดลำบากด้วย
คุณท่านเจ้าขา
เจ้าขา
อย่าว่านานอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะเจ้าค่ะ
ได้มาพบเธอ
ขยันร้องเดี๋ยวก็ลืม
กูอยากร้องเกี้ยวนาง
มึงเก็บสมองไปคิดก่อนฉากหน้าเถอะ
คือว่านานไม่ได้รังเกียจ
ลมโชยมา
โอ้เดี๋ยวโดนกูจนได้มึง
นันไม่ได้รังเกียจคุณท่านนะเจ้าค่ะ
แต่แน่
แต่ว่าชีวิตของนันน่ะลำบากมาทั้งชีวิต เกิดมาก็ไม่ได้ลืมตาอ้าปาก ชีวิตมีแต่ความหม่นหมอง หากว่านันน่ะอยากจะมีคู่ครองกับเขาสักครั้งหนึ่ง นันน่ะก็อยากจะมี คนรักที่ปกป้องนันได้ เป็นเสาหลักให้ชีวิตของนันได้ แต่ตอนนี้ดูคุณท่านสิคะ คุณท่านยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย คุณท่านเอาแต่หลงทาง ไม่เคยรักใครนอกจากตัวเอง เอางี้ไหมคะถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง ที่คุณท่านนั้นเลิกกินเหล้าได้ วันนั้นนันทยา จะรับรักคุณท่านนะเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะแต่ไม่ใช่ตอนนี้
นันทยา
ฉลาดมาก
นันทยา
มีหวังแล้วครับ มีหวังแล้ว
เฮ้ย
เลิกเหล้าวันใดเขาจะรักเราแน่
วันนี้มึงกับกูจะต้องขาดกันอย่างแน่นอน กูจะมีครอบครัวแล้วเว้ย
เฮ้ย ทิ้งมันไป
นับจากนี้เป็นไอ้อ้น
ว่า
มึงช่วยเป็นพยานให้กูด้วย
พยาน
เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ นับจากวันนี้เป็นต้นไป
นี่ คุณท่านนี่คำเดียว คำไหนคำนั้นเพื่อความรักของเขา เขาไม่กิน เขาทิ้ง เขาไม่เอาอะไร
ขออีกสักทีนะ
โอ้ย เพราะความรักทิ้งไปเถอะ
เฮ้ยจริงๆเหรอ
เออ
เอางี้แล้วกัน ไอ้อ้น กูขอกินวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขวดนี้จะเป็นขวดสุดท้ายสำหรับกูเพราะกูจะแต่งงานกับนันทยา
ครับ เฮ้ยสมหวังแล้ว ไปครับท่าน ฝากคุณ